ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม Star Bounty ใน UEABET เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะคุณผู้ชมผมจะมาซื้อ free spin นะครับมีงบมาที่ 10,000 นะ อันนี้ของเก่านะครับที่เล่นไว้นะ ก็ มันเป็นเกมใหม่นะเราก็ดูตารางการจ่ายมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับตัวผู้ชายใส่แว่นนี่คือแพงที่สุดนะครับถูกที่สุดก็เป็นตัว J นะครับวิธีการชนะรางวัลก็ 4,096 วิธีนะคุณผู้ชมส่วน missile นี่ก็คือจะคอยยิง Y นะครับ ในฟีเจอร์ฟรีเกมนะ โอเคไม่พูดเยอะแล้วนะ ผมจะ ซื้อไปเลยครับ 4,500 บาทนะไม้แรกนะครับปะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมจะได้รอบทั้งหมดกี่รอบนะคุณผู้ชม โอเค โอ้โหอย่างน้อยนะ ได้มา6รอบเองนะครับ ปะ เปิดแรกมา missile ก็ยังไม่เจอเลยนะครับ โอเคมาละ ยิงเยอะอยู่ยิงเยอะอยู่คุณผู้ชมเยดโด 17,871 บาทนะครับซื้อมา 4,500 นะเกมนี้มันเด็ดตรงนี้นะมันเด็ดตรงที่เวลายิงวายเนี่ยมันได้โคตรเยอะนะคุณผู้ชม ถ้ายิ่งยิงวายคูณติดมาด้วยนี่คือสุดติ่งนะครับ โอเคกำไรแล้วล่ะ กำไรแล้วนะ โอเคได้เป็นตัว Q นะครับ เปิดแรกก็กำไรเลยนะคุณผู้ชม กำไรมาประมาณ 13,000 นะครับ 13,300 นะ ตอนนี้ผมมีกำไร 14,000 นะคุณผู้ชม อ่ะเรายังซื้ออีกนะครับที่ราคา 4,500 บาทนะเพราะว่าเราต้องทำ turn ให้ครบนะ ผมฝากมา 10,000 ผมก็ต้องทำ turn หมุนเวียน 10,000 นะครับ ถึงจะถอนได้นะโอ้โหรอบนี้ได้แค่5รอบเองนะ โอเค missile มาแต่หัววันนะครับ จะยิงกี่ที ยิงค่อนข้างจะน้อยนะไม่เป็นวายคูณนะคุณผู้ชม เป็นวายธรรมดานะครับมันเลยไม่ค่อยแตกนะ โอเค 2,340 ยิงดิยิงยิงยิงจ้ายิง ได้อยู่ครับผมโอเค 2,988 ยังได้อยู่ครับ 4,191 นะ โอเค ขาดทุนก็คงจะขาดไม่มากนะขาดหลักร้อยนะครับโอ้โหตอนแรกผมใจแป้วเลยนะคิดว่าจะขาดเยอะนะคุณผู้ชม คือ 10,000 นะเท่ากับผมเทิร์นไปละ 9,000 นะอ่ะ ครั้งนี้เราอาจจะซื้อน้อยๆนะคุณผู้ชมอย่างน้อยก็เอากำไรไว้สัก 10,000 ก็ยังดีนะ ไป เดี๋ยว turn 2,000 แล้วกันนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่า มันจะมีอยู่ 900 นะ ผมฝากมา 10,900 นะคุณผู้ชม กำไรเท่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่เสียหายนะ โอเค missile มานะครับ ต้องยิงเยอะกว่านี้ โอ้โห ยิงทีเดียวนะ โอเค 432 นะครับ เริ่มไม่มีมาแล้วนะตอนนี้ ยิงไป เฮ้ย ได้อยู่ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณผู้ชม โอ้โห ค่อนข้างจะน้อยนะ กำไรเท่าตัวนะ แต่รู้สึกว่าไอ้รอบเมื่อกี้เนี้ย เราขาดทุนไปเยอะนะ ขึ้นเลยนะครับ แบบนี้นะ ถ้าผมซื้อ 15,000 ล่ะ ไป เบ็ด200 ซื้อ 15,000 นะครับ จัดไป 7 รอบนะ 7 หมุนฟรีนะครับ ทั้งหมดนะ อันนี้ใช้ทั้งกำไรแล้วก็ใช้ทั้งทุนตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม งามไส้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่แตกนะครับ อันนี้คือวัดใจเลยนะ ไอ้ห่า missile ไม่หล่นลงมาเลยนะ ชิปหายแล้ว โอเคมาแล้ว โอ้โห แต่แม่งยิงอย่างกากนะ เฮ้ย bet 200นะ ไม่ยิงตัวคูณออกมาเลยนะครับ ตัวคูณน่ะ มีมั้งเต้ โอ้โห โอเคได้อยู่คุณผู้ชม ได้คืนเว้ย 19,620 นะครับ โอ้โห เกือบไม่รอดนะ เซนเซไปนะครับ เราซื้อมา 15,000 นะ โอเค จบ จบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับ ไม่ควรไปต่อแล้วนะ turn ก็ turn ครบแล้วนะคุณผู้ชม ทุน 10,000 นะครับ ทุน 10,900 กำไรประมาณ 16,000 นะ ก็ เอาแล้วกันนะ <laughs> ไม่ต่อแล้วนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ